ภาษาเหนือวันละคำวันนี้เสนอคำว่า ไป ซึ่งไม่ได้หมายความว่าไป อย่างเช่นคำว่าไปไป หมายความว่าห้ามไป ส่วนคำว่าไปไปไป แปลว่าห้ามไปแต่ยังไม่เด็ดขาด คำว่าจะไปไป แปลว่าห้ามไปในระดับที่สูงขึ้นแต่ยังไม่เด็ดขาด คำว่าจะไปดีไปไปไป แปลว่าห้ามไป โดยเด็ดขาด คำเมืองเหล่านี้ที่พูดกันมา คือภาษาเหนือเกี่ยวกับคำว่าไปไปไปและ อย่าไปและ จะไปไปไป หมายความว่า ดังในคลิปทั้งหมดฝากกันไว้ด้วยครับผม ยังไม่จบมีท้ายคลิปอีกเยอะครับผม อยากฟังภาษาเหนือคำไหน จะเอ อยากฟังภาษาเหนือคำไหนแนะนำกันบอกได้ เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปมาให้ ป่าช้าแดนยินดีแปลให้ทุกคำ ป่าช้าไหนต้องการความช่วยเหลือทักแชทเข้ามาหาเพจ
ด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับป่าช้าไหนนะครับ ต้องการความช่วยเหลือนะครับ ผมก็ติดต่อเข้ามาที่ป่าช้าแดนได้เลยนะครับ
ครับผมขอบคุณพี่พลด้วยครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณครับไว้เจอักันครับ
บ